โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาคุยกันเรื่อง น้ำมันเครื่องหายนะครับ แล้วก็เบอร์น้ำมันเครื่องนะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันมันมีความเชื่อแล้วก็ความเข้าใจของแต่ละคนอ่ะ มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ แต่จากประสบการณ์ที่ผมใช้มานะครับ พอใช้รถหนักๆแล้วอ่ะเราถึงจะเข้าใจนะครับ บางทีเราไม่ได้ใช้รถหนักนะครับ เราใช้รถแบบปกติ เราก็จะได้รับความรู้ หรือความเชื่อแบบนั้นมาแบบนี้มาแล้วเราถ้าเราเชื่อแล้วมันก็คือเชื่อแบบนั้น แล้วก็ ฝังใจไปเป็นแบบนั้นนะครับ แต่พอเราได้มาใช้รถใช้งานหนักๆจริง ๆ แล้วเราจะรู้นะครับว่า ไอ้ความเชื่อบางอย่างนะครับ หรือข้อมูลบางอย่างมันก็ไม่ได้ตรงกับการใช้งานจริงเสมอไปนะครับ อย่างรถผมเนี่ยนะครับ ผมใช้งานหนักแน่นอนนะครับไลแมนนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า 10 30 นะครับ มันไม่พอนะครับ ไม่พอสำหรับการใช้งานเลยนะครับ มันทั้ง ไม่ปกป้องนะครับ คือมันปกป้องแต่ว่ามันได้ไม่สุดนะครับ ทีนี้การใช้งานแต่ละประเภทเนี่ยมันก็ต่างกันไปนะครับ อย่างคนที่เป็นคุณแม่บ้านหรือคุณพ่อบ้านใช้แค่ขี่ไปทำงานขี่กลับบ้านอ่ะ ตัว 10 30 นะครับ เน้นที่ว่าเป็นสังเคราะห์ร้อยหรือคุณอาจจะเติมกึ่งสังเคราะห์ก็ได้ มันก็พอนะครับ คุณอาจจะวิ่งวัน 20 โลไป 10 โลกลับ 10 โล แค่นั้นอ่ะ มันก็ไม่เกิดผลอะไรนะครับ มันก็พอสำหรับน้ำมันเครื่องศูนย์นะครับ หรือใครอยากรักษาประกัน เพราะว่าปี 23 อย่างที่รู้ว่าประกันมันเยอะนะครับ โดยเฉพาะของ PCX เนี่ยนะครับ และอย่างตัวเนี้ยมันก็เป็น 0.8 ลิตรใช่ไหมถ้าเราใช้งานหนักๆปุ๊บนะครับ มันจะต่างกับตัวนี้ที่เป็น 1 ลิตรนะครับ อย่างของผมใช้โมตุลไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อนอกอะไรก็แล้วแต่โมตุล Liqui Moly อะไรก็แล้วแต่ S Oil หรือจะเป็น Amsoil หรือจะเป็นMMC อะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณเปลี่ยนร้านนอกแน่นอนว่าประกันศูนย์คุณขาดแน่นะครับ พอประกันศูนย์คุณขาดคุณก็จำเป็นที่จะต้องดูแลให้มันเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรแล้วอ่ะมันเคลมไม่ได้นะครับ อย่างของผมใช้โมตุลถามว่าใช้โมตุลเนี่ยใช้งานรอบจัดๆเนี่ยรถผมเดิมๆนะแค่วิ่งไกลวิ่งหนักนะครับรถผมเดิมๆเลยนะ แต่ว่าเปลี่ยนท่อนะครับ มันก็จะน้ำมันเครื่องหายไปนะครับ และอย่างผลิตภัณฑ์ของโมตุลหรือยี่ห้ออื่นเขาทำมา 1 ลิตรเนี่ยนะครับแต่เราใช้ 0.8 ถูกไหมเราก็สามารถเอาไอ้ที่เหลือเนี่ยไปเติมได้เวลาเราเช็คก้านระดับน้ำมันแล้วมันหายนะครับ ซึ่งต่างจากของ Honda ที่เขาเติมมาแล้วก็หมดเลยก็คือทำมา 0.8 ลิตรทำมาพอดีนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องหายคุณก็ไม่เหลือเติมไงคุณนึกออกไหมไม่เหลือเติม ทีนี้น้ำมันเครื่องมันหายได้ยังไงนะครับ การคือค่าของน้ำมันเครื่องแต่ละคนแต่ละยี่ห้อนะครับ มันจะมี Data Sheet ที่แสดงไว้ต่างกันนะครับ มันทนความร้อนได้ไม่เท่ากัน เมื่อความร้อนสูงสูงเกินค่าที่เขาเคลมไว้ที่เขาอยู่ใน Data Sheet หรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะทำให้น้ำมันระเหยเป็นไอนะครับ แล้วก็ออกไปทางท่อ หรืออาจจะเครื่องหลวมหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ในที่นี้เราพูดถึงรถเดิมๆ รถใช้แต่ว่าใช้งานหนัก หรือรถทำชามมาก็แล้วแต่ หรือรถใส่ท่อ มันเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องจะหาย แต่ว่ามันไม่ควรจะหายเยอะนึกออกไหม มันจะมียุบไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ไปสัก1,000โล1,500โลแล้วเนี่ยมีอาการยุบอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถเอา ตัวที่เหลือที่ว่ามันเป็น1ลิตรเนี่ยเติมไปได้ อย่างของผมเนี่ย ใช้มาที่ผมจับทิปไว้ก็คือหลังจากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ยผมใช้ไป1,400ก็ยังไม่หายนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้วิ่งเยอะ แต่ว่ารอบที่แล้วนะครับ ใช้ไปประมาณ 2,000 น้ำมันเครื่องรู้สึกเลยว่าหายไปนิดนึงนะครับ มันหายไปนิดนึงนะครับ มันคือผมจะเช็คน้ำมันเครื่องอยู่ 2 วัน 3 วันเนี่ยก็จะถอดก้านออกมาวัดมาเช็คประจำนะครับ เราใช้งานหนักเราก็ต้องเช็ค ตามที่เราใช้งานนะครับ ต้องเช็คบ่อยขึ้นนะครับ ก็อยากจะบอกว่าใครที่วิ่งลากยาวๆนะครับ ขั้นต่ำเลยคุณควรจะใช้เบอร์ 10 40 นะครับ เพราะว่าเบอร์ตัวหลังอ่ะตัว 40 เนี่ยที่สูงขึ้นเนี่ยมันป้องกันไม่ให้น้ำมันเครื่องหายได้นะครับ หรือจะไปเบอร์ 50 ก็ได้นะครับ ถ้าคุณวิ่งยาวจริงๆนะ วิ่งทางไกลบ่อยๆ วิ่งใช้งานหนักรอบสูงๆเนี่ยไปเบอร์ 50 เลยมันจะปกป้องได้ดีกว่านะครับ อืดไม่อืดนะอีกเรื่องหนึ่งมันอืดแค่แป๊บเดียวนะครับ เรื่องความอืดเนี่ยบางทีมันเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความเชื่อเฮ้ยใส่อันนี้ใส่เบอร์ 50 แล้วเครื่องอืดมันอืดแค่ช่วง 2-3 กิโลเมตรแรกอ่ะพอน้ำมันเครื่องคุณร้อนแล้วอ่ะ มันก็ใสขึ้นมาแล้วมันก็ไม่อืดแล้วนะครับแต่ว่าพอมันเป็นเบอร์ 50 เนี่ยค่า viscosity index หรือค่าอะไรก็แล้วแต่ครับมันสูงกว่ามันจะปกป้องได้ดีกว่านะครับมันก็ทำให้เครื่องของคุณอยู่กับคุณไปได้นานขึ้นนะครับถ้าคุณมาใช้เบอร์ 30 แล้วคุณลากทางไกลอ่ะไม่นานหรอกเครื่องคุณก็หลวมนะครับ คือศูนย์เขาเคลมมาว่าให้ใช้เบอร์ 30 ก็จริงแต่มันเป็นการทดสอบในสนามวงกลมของเขามาตรฐานของวิศวกรเขาประมาณนั้นนะครับใครใช้งานทางไกลขั้นต่ำ40 เลยนะครับจะดีมากถ้าไป 50 นะครับส่วน 10 30 เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะอันไหนก็แล้วแต่เนี่ยใช้งานแบบแม่บ้านนะครับแม่บ้านขี่ไปทำงานขี่กลับบ้านแบบนั้นนะครับขี่ไปปากซอยไปหน้าหมู่บ้านนะครับใครที่ใช้งานหนักๆก็ไม่อยากน้ำมันเครื่องหายก็ 40-50 เลยนะครับแนะนำประมาณนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ